ไม่หรอกทุกอย่างมันมีวาระแอบแฝงซ่อนเร้นทั้งหมดอ่ะคำ
อ่า
คำปาฐกถาเมื่อคืนเนี่ยมันมีวาระซ่อนเร้นแอบแฝง
ใช่
ทุกอย่างทุกประเด็น
ครับ
อ่ะปล่อยให้คุณคุณนรชัย
คือ ผมบอกนะคุณศักดิ์ชัยคุณธนชัยผมขออนุญาตนิดเดียว
อ่าอ่า
ไอ้สิ่งที่พูดเนี่ยไอ้สิ่งที่พูดเนี่ยที่บอกว่าจะต้องไปเวรคืนมาเนี่ย
ครับ
อืม
อืม
โต๊ะ วี ไอ พี โต๊ะเหนือนั่งยิ้มเลยเอามือลูบกระเป๋าเลยอ่ะ
ครับ อ่าฮะ
ใครถือสัมปทานไปรถไฟฟ้าอยู่ตอนนี้
อ่า
โอ
ใคร
ครั้บ
มีเมื่อคืนเมื่อคืนมีเจ้าสัว
อืมฮึ
<laughs> เจ้าสัวรถส
อืม
นั่งอียู่นั่งอยู่โต๊ะโต๊ะหน้าน่ะ
เขียวไปด้วย
ครับ
ใช่ไหม
อืม
ครับ
อ่าฮะ
ปะโถ
อ่า
แหม
ต่อต่อคุณนรชัย
ครับ เนี่ยฮะบอกว่าเอกชนน่ะมุ่งแต่เรื่องของกำไรนี่เมื่อเป็นคืนกลับมาเป็นของรัฐเนี่ยรัฐก็จะเรื่องของในเรื่องของการกำหนดราคา
อ่า
<laughs> ครับ
ครับ
แล้วคุณทักษิณก็เสนอต่ออีกนะฮะโครงการนี้เพื่อให้มันเรียกว่ามันครบวงจรก็เลยเสนอเรื่องของไอ้โครงการจะมีการเรื่องของว่าต้องมีเรื่องของ
อืม
Infrastructure Fund
อืม
อืม
หรือกองทุนโครงสร้างพื้นฐาน
ครับ
ครับ
นะฮะที่จะมาดูแลโครงการเนี่ย
อืมฮึอืมฮึ
ขณะเดียวกันเนี่ยก็จะเสนอเรื่องของการเก็บคุณทักษิณบอกใช้ภาษาอังกฤษว่าเอ่อ congestion charge ก็คือค่าธรรมเนียมรถติด
ครับ
อืม
อ่าอ่าอ่าก็คือมีการเก็บตงรถรถเข้าเขตเมืองรถเข้าเขตเมืองต้องจ่ายค่าธรรมเนียม
บอกใช้ภาษาอังกฤษว่า เอ่อ congestion อ่า ครับ
อ่า
ก็พวกคุณทักษิณบอกว่าเมืองอื่นต่างประเทศนะเขามีหมดแล้ว
ครับ อ่าฮะ
อืม
อันเนี้ยมันจะต้องมีตัวเนี้ยเพื่อมาเสริมสอดรับกับเรื่องของไอเนี่ยที่ที่เรื่องรถไฟฟ้าเนี่ย
อืม ครับ
เพื่อเพิ่มอย่างน้อยมันก็ทำทำให้คนเนี่ยเรื่องของการเดินทางก็หันมาใช้
ครับ
อ่า
เรื่องของรถ
ใช้บริการรถสาธารณะให้มากขึ้นอ่า
รถไฟฟ้ารถสาธารณะมากขึ้น
ครับ
แต่คุณทักษิณพูดถึงว่าเมื่อมีการเวนคืนเสร็จ
อืม
ก็จะให้เอกชนบริหาร
ครับจ้างเอกชน
จ้างเอกชนซึ่ง
อ่าฮะ
นั่น
ผมถ้าถ้าฟังเผินๆไม่มีอะไรนะแต่ผมเมื่อเมื่อ
ครับ
ครับ
เมื่อผมมานั่งอ่านดูรายละเอียดมานั่งดูอะไรสาระสำคัญเนี่ย
อืม อืม
อ้าวไปเวนคืนเอกชนเสร็จแล้วจ้างเอกชนเอ่อมาบริหารอ้าว
ครับ อ่าฮะ
ไม่ใช่
ก็ได้สองเด้งสามเด้งสิ
เป็นคือมาจากเอกชนแล้วก็จ้างเอกชนบริหาร
นี่ต้องกับว่ามันสองสามเด้งนะสิเนี่ย
ครับ
อ่า
ใช่ใช่ถึงบอกว่า
เอกชนก็ลูบปากเลยสิเนี่ยอย่างเงี้ย
อ่าอ่าฮะถึงบอกว่า
นี่
ได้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 เงินที่ที่ซื้อสัมปทานกลับมาแล้วก็มาไ
ทุกอย่าง
ใช่
ด้เงินรับจ้างบริหารอีกไง
อืม
ถูก
อืม
ถูกผมผมยกตัวอย่างเช่นเรื่องของรถไฟฟ้าสายสีเขียวเนี่ยนะ
ครับ
ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดประมาณปีสองพันเอ่อสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเท่าไหร่เนี่ยมันจะครบรอบที่จะต้องเอ่อตามข้อหมดสัญญาถูก
อืม ครับหมดสัญญาสัมปทาน อืม
ถึงตอนนั้นมันจะต้องกลับมาเป็นของกทม
ครับ ใช่
ถ้าโปรเจกต์นี้มันรันออกไปได้สมมุติเนี่ย
อ่าฮะ อ่า
แม่
อ่าฮะครับ
รับเนื้อเนื้อเลย
อืมอ่าฮะ